โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับ เข้าสู่เกม Line One Piece Treasure Cruise กันต่อเลยนะครับผม ก็ จะมาทำคลิปนี้ก็จะมาให้ดูทีม ผ่านดันลูฟี่อาร์โฟเนาะ เอ่อ ทีม ทีมไหนแล้ววะ ตั้งใหม่เลยแล้วกัน ผมทีมที่ผมใช้ผมใช้เป็นทีมดาบนะ ก็ดูตามเลย เอาอุซปไปด้วย นี่เลยทีมประมาณนี้ คลิปนี้ผมทำหลังจากทำคลิปของหนวดดำเสร็จเลยนะ เอ่อ X เพื่อนเป็นมีฮอกก็ได้นะ เป็นมีฮอกแม็กก็ได้ skill มีฮอกเราไม่ต้อง max ก็ได้นะ ไม่ต้อง max ทั้งสองเลยอ่ะ เออ มาดูกัน ฟาร์ม ability ยาวๆครับ ช่วงนี้ อืม โอเค เหลือหมูไว้เนาะ ก็ตีทิ้งไปเลย โอเค ใจเย็นๆ เก็บ skill ซบไว้เนาะ สิบห้า turn อะ ผมจะดองให้เพื่อนๆดูเลย ดองเรื่อยๆ ผมจะดองจนกว่าจะได้ skill มีฮอกเนาะ อืม เจอซบ ตีเรื่อยๆ ตีตาม turn ไปเรื่อยๆ สำหรับทีมนี้ สาม turn ก็ถ้าเพื่อนๆอุซบไม่ max ก็พอหลังเราตีรอบนี้เสร็จ มันก็จะ max เนาะสิบห้า turn ผมก็ขอตีทิ้งไปเลยละกัน โอเค ได้เต่าด้วย อืม โอเค ตีทิ้งไปเลย ก็เข้าสู่ wave ที่เจ็ดก็จะเป็นบอสเนาะ มันก็จะเป็นลูฟี่มาพร้อมกับอุซบพอถึงดัน อุซบก็จะฮิวให้เราก่อนพันหนึ่งเนาะ แล้วก็ลูฟี่ก็จะ buff buff อ่า skill ลาบูนสาม turn เนาะ ก็ตีไปเลย ตีลูฟี่ก่อนนะ อุซบปล่อยมันไปก่อน โอเค มันก็จะ buff โจมตีเนาะ ให้ตัวเอง ตีมันทิ้งเลยก็ได้ พอถึงรอบนี้ ทุบ โอเค พอเรา พอ skill ซบหมดเนี่ย สาม turn buff มันก็จะหายพอดีเลยเนาะ แล้วก็ตีมันให้ตายไปเลย เรียบร้อยครับ ง่ายมากสำหรับดันนี้ ตัวฟรีทั้งนั้นครับ ไม่ยากเลย ก็เพื่อนๆคนไหนที่มีทีมประมาณนี้ก็มาผ่านกันได้เนาะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม